ถ้าคุณกำลังหารถครอบครัวสักคันหนึ่งที่เป็นรถตู้ MPV ที่ตอบโจทย์แล้วทำให้คุณเนี่ยดูไม่เหมือนผู้ช่วยขับรถ ผมขอแนะนำ Hyundai Staria คันนี้จริงๆครับ คันนี้เป็น Hyundai Staria นะครับ SEL รุ่นท็อปปี 2021 เลขไมล์ 86,000 กิโลเมตรนะครับ แน่นอนว่ายังคงมี warranty ศูนย์อยู่ให้มาแบบ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร ดีไซน์ตัวรถนะครับ เป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากจริงๆนะครับ มีการเก็บสีมาบ้าง แต่ว่าไม่มีกระทบโครงสร้างหนักแน่นอน ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Daytime Running Light นะครับ ไฟเลี้ยวมาแอบอยู่ตรงนี้ ระบบไฟหน้าทั้งหมดมาอยู่ด้านล่างลักษณะนี้ มาดูด้าน side profile ของตัวรถนะครับ แปลกตากว่ารถรุ่นอื่น เพราะว่าตรงนี้นะครับมีพื้นที่กระจกที่ใหญ่มากๆ พื้นที่กระจกดียังไงนะครับ กรณีที่บรรทุกเยอะนะมากกว่า 6 คน 8 คน 9 คนอะไรก็แล้วแต่ เวลาเรามองออกมาด้านนอก ก็จะรู้สึกห้องโดยสารในตัวรถเนี่ยไม่อึดอัดไม่แคบมากเกินไปนะครับ แน่นอนว่าฮุนไดคันนี้นะครับสิ่งที่ได้มาแน่ ๆ คือฟีเจอร์นี้นะครับ การที่เรามีประตูสไลด์ทั้ง 2 ฝั่ง แล้วฟีเจอร์พรีเมียมต่างๆ มีมาครบ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันว่าน่าใช้ขนาดไหนครับ มาดูภายในของ Staria คันนี้กันนะครับ ซึ่งภายนอกเป็นสีดำนะครับ เราจะได้ภายในเป็นสีเบจสีครีมลักษณะนี้ก็ชอบใครชอบมัน แล้วเบาะมันสามารถปรับยืดหยุ่นนะครับ อิสระต่อกันเนาะเพิ่มพื้นที่แถว 2 แถว 3 แถว 4 ได้ครบ ตัวรถมีแอร์ราวมาดูแลคนข้างหลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นแบบแยกอุณหภูมิกับด้านหน้าด้วย ปรับทุกอย่างได้ผ่านตรงนี้ได้เลย หรือจะ control ที่หน้าจอด้านหน้าก็ทำได้นะครับ พอพื้นที่กระจกใหญ่เนี่ยนั่งแล้วมันไม่อึดอัดแฮะ แล้วสบายแฮะ แล้วในรุ่นพรีเมียมนะครับที่เป็น trim SEL trim นี้เขาจะให้ในส่วนของม่านแบบนี้มาด้วย มาดูพื้นที่โดยสารคนขับบ้างครับ เบาะตรงนี้สามารถยกขึ้นมาเป็นที่นั่งที่ 11 ได้นะครับ เกียร์เป็นแบบกดปุ่มทั้งหมดก็ดู modern ดีแล้วก็ง่ายนะครับ Android Auto Apple CarPlay Support แบบ Wireless พวกระบบช่วยเหลือความปลอดภัยมาครบ กล้องรอบทิศทางคันนี้มีมาให้นะครับในรุ่น SEL Top นะครับ แล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนี่ มันจะแสดงผลภาพกล้องด้านข้างตัวรถนะครับ คล้ายๆกับ Honda Lane Watch แต่ Lane Watch มีเฉพาะฝั่งซ้ายลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แต่คันนี้มีฝั่งขวามือมาให้ด้วย แล้วมาอยู่ที่หน้าจอไมล์นะ อยู่ในระดับสายตานะ ผมว่าเข้าท่ามากๆนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ มาดูช่วงท้ายของ Staria บ้างครับ คือรุ่น SEL เนี่ยถึงจะได้ไฟท้ายที่เป็นลักษณะพิกเซลแนวตั้งลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เป็นฟีเจอร์ที่ได้มาจากโรงงานเลยคือฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับบานใหญ่มากพอสมควรนะครับ พอมีฝาท้ายไฟฟ้ามาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นนะครับ การจัดการเบาะทุกอย่างตรงนี้แถว 4 สามารถมาปรับหรือว่าทำได้ตั้งแต่ด้านหลังนี้เลยนะครับสุดยอดมากนะครับ จะพับลงไปเป็นลักษณะนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของก็ทำได้นะครับ มีสลักปลดมาให้อย่างนี้สะดวกมากๆนะครับ ยกขึ้นมาได้เลย work นะ ผมว่า work จริงๆครับสำหรับ Hyundai Staria คันนี้นะครับสนนราคานะครับ แจ้งราคาเลยนะครับ ตอนนี้เราปรับ strategy ใหม่นะครับ ก็ 1,129,000 บาทสำหรับราคารถ Hyundai Staria คันนี้นะครับ สนใจหารถ MPV แบบนี้ไปใช้ในครอบครัวนะครับ ติดต่อ Carly มาทุกช่องทางที่คุณสะดวกเลยนะครับ